ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า
พกความมั่นใจทุกวัน พกจันหอม ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
พอดีมีลูกสาวอ่ะเขาอยากจะตามหาแม่ เรืองแจ้งพระหันตะธงชัย
ใช่ใช่เรื่องแจ้งนะครับ
อุ้ย อุ้ยขนลุกขนลุกเดี๋ยว
แต่ว่ายายนี่คือบ่เคยหูจักว่าเรามีลูกสาวอยู่ไสนี่
แล้ว โอ้พอเออ
เรา
อ๋องั้นไม่ใช่แล้วแหละ
หืม
โอเค จากที่เรามาถึงที่สกลแล้วนะคะ เบาะแสของแม่พี่ปุ้มที่เรามีก็คือคุณพ่อพี่ปุ้มเนี่ยบอกว่าคุณแม่เป็นนางเอกหมอลำนะครับ ที่วานรนิวาสสกลนคร คุณตาเป็นเจ้าของคณะหมอลำ แทบจะเป็นคณะเดียวเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวจะลองไปที่ตัวเมืองอำเภอวานรนิวาสนะครับ แล้วเดี๋ยวลองถามคนเก่าแก่ดู ถ้าเป็นวงที่ดังในตอนนั้นหรือเป็นวงเดียวในวานอนอาจจะมีคนรู้จักนะครับ
ภารกิจตามหาแม่ให้พี่ปุ้ม ตอนนี้ทีมงานเดินทางมาที่อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนครค่ะ แต่ไม่นานเราก็เจาะพิกัดวงหมอลำเก่าแก่กว่า ห้าสิบ ปีที่แล้วได้ค่ะ และก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น นั่นก็คือให้ไปสอบถามชาวบ้าน แถวศาลเจ้าปู่นาโพนาเพียง ที่มีหมอลำมาแก้บนบ่อยๆล่ะค่ะ เมื่อมาถึงเราก็เจอกับพี่อ้อม เธอช่วยยกหูประสานหาพ่อเนรมิต เจ้าของหมอลำเก่าแก่ในพื้นที่ที่อาจช่วยชี้ทางไปต่อกับเราได้ค่ะ
ฮัลโหล
พ่อพ่อเนรมิตน้องอ้อมนะคะ
ครับว่า
พ่ออ่าพอดีมีเพจของอีเต้ยและอีเต้ยอีจันนะคะ เพื่อนมาสอบถามวงหมอลำย้อนยุคสมัยดั้งเดิม น้องอ้อมก็เลยแนะนำเป็นวงของพ่อเนรมิตเพื่อนอยากจะสอบถามเกี่ยวกับเอ่อตามหาญาติเนาะตอนเนี้ยก็คือเพื่อนอยากรู้ข้อมูลข่าวสารพ่อพอจะคุยกับเพื่อนได้ไหม
อืม เรื่องเกมก็เห็นหรอ
ได้ โอเค สวัสดีครับพ่อเนรมิต
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมย์นะครับผม
ครับ
จากเพจอีเต้ยอีจันจากพ่อจ๋า
ครับ
พอดีทางรายการเนี่ยทำทำเกี่ยวกับตามหาคนที่พลัดพรากจากกันจ้ะพ่อ
ครับ
พอดีมีลูก
เห็นอยู่
เคยเคยเบิ่งบ่
กระเบื้องทุกมือละอยู่นี่
ว้ายอีหลีอีหลีหูจักเมบ่หูจักเต้ยบ่
แจ๊ค
เฮ้ย <laughs> โอเคพ่อจ๋า
ทั้งสองคนนั่นละ
นะทั้งสองคนจ้ะพ่อพอดีลูกสาวเนี่ยเขาอายุประมาณสี่สิบต้นๆจ้ะพ่อเขาชื่อพี่ปุ้มเขาอะติดต่อรายการมาอยากให้ตามหาคุณแม่ให้หน่อย
โอ้คุณแม่เขาอยู่ไหนเนี่ย
แต่ แต่ทีเนี้ยพ่อข้อมูลน่ะที่มันยากคือเขาบอกว่าพ่อเขาเล่าให้ฟังแค่ว่าแม่เนี่ยเคยเป็นนางเอกหมอลำอยู่ที่วานรนิวาส แล้วก็แล้วก็พ่อของแม่ก็คือตาเนี่ยเป็นเจ้าของวงหมอลำคณะหมอลำวงเดียวมีตอนนั้นมีไม่กี่วงหรอกในวานรนิวาสอะไรอย่างเงี้ยพ่อสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วนี่ล่ะ
อ๋อ
แม่
เขาชื่ออะไรถามชื่อ
แม่ ในใบเกิดลูกสาวเขาเนี่ยแม่เนี่ยชื่อว่าเรืองแจ้งพระหันตะธงชัย
บ้านดีบ้านอยู่บ้านไหน
บ้านบ่ฮู้เด้ไม่ได้ลงไว้เด้พ่อ แต่เขาบอกอย่างเดียวคือเป็นวงหมอลำอยู่ในวานรนิวาสเนี่ยพ่อ
ก็ตอนนั้นก็มีหลายวงอยู่เด้
สี่สิบห้าสิบปีที่แล้วบ่
อืม
โอ้พ่อแล้วพ่อคุ้นนามสกุลพระหันตะธงชัยนี่ไหมพ่อ
อาหารป่าธงชัย
จ้ะ
โอ้ยคือบอกคุณแต่ละมาล่ำนี่แต่จากน้ำแฝงกันเด้พระกันตั้ง
โจ โอ้โห
พอขึ้นถึงจากพ่อขึ้นพ่อออกนี่
คิดบ่ออกเหรอ โอ้
เออ
เออ อืมเขาชื่อเรือง
พ่อขึ้นพ่อออก
เรืองแจ้งเนี่ยแหมชื่อเรืองแจ้งเป็นนางเอกหมอลำติเขาว่าเมื่อก่อนนะสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วนะพ่อ
นี่อยู่บ้าน แต่กี่เขาเขาเจ้าง่ายอย่างนี้แล้วปรากฏอยู่นั่งเพิ่นเป็นนางเอกหมอลำกันไปอยู่ว่านอนมีคณะหนึ่งหมอลำ
จ้ะ
มูนั่นเป็นลำมูแต่กี่มีแต่ลำมูดอก
ลำหมู่หมายถึงอีหยังพ่อ
ลำเพิ่นลำหยังนะเป็นวงนั่นสมัยแต่กี้แต่ว่ามีดอกลำซิ่งลำเชิงบ่มี
เออ เออ บอบอบอลำซิ่งหรอกเขาบอกว่าเป็นหมอลำเนี่ยแหละจ้ะพ่อแต่ว่าเมื่อสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วนี่แหละ
เออสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วก็มีแต่วงหมอลำเพลินนี่แหละเป็นลำเพลินพ่อกับยุคดีเก่า
เออเออพ่อมีไหมมีรู้จักไหม มีกี่วง
โอ้ยพ่อบ่ขึ้นว่าสิคงสิบ่ได้ดอก เพราะว่าข้อมูลมันบ่มีล่ะบ่คือนะเพราะว่าบ่คือ
บ่ได้เด้อ บ่คือติ
บ่คือ
บ่คือหมายถึงอีหยัง
บ่คือแปลว่าบ่เป็นตาที่ได้ล่ะนะ เพราะว่าพ่อไม่มีข้อมูลเลยจำไม่ได้
ไม่มีข้อมูลใช่ไหม
มัน
โอเค
ครับ
งั้นเดี๋ยวต้องไปหาใหม่ทีนี้หาคนแก่เก่าๆแก่ๆ
อันนี้พูดจ้อยๆขาวๆพูดน้อยๆขาวๆได้คนพูดคนตัวเล็กๆขาวๆใช่ไหมนี่
ไออันนี้เมย์อีกอีกคนไม่มาขาวๆนั่นเต้ยไม่ได้มา
โอ้มาคนเดียวบอกคนอวบๆได้หนีแม่นบอก
มาผู้เดียว น้อง
คนอวบได้หรือเปล่า
น้องติดงาน
โอ้น้องมีคนอวบใช่ไหม
ฮะ คนอวบเลยเด้อคนหล่อเด้น่ะ <laughs>
<laughs>
โอเคพ่อขอบคุณมากๆครับ
ครับครับ
ครับครับ
ก็จำไม่ได้
ครับขอบคุณครับ
นามสกุลอะไรนะ
พระหันตะธงชัย พระหันตะธงชัยครับ
พระหันตระใช่ไหมไม่ใช่พระหันธงชัย
ใช่ ไม่ไม่รู้แต่อาจจะเป็นการเขียนมือในใบเกิดลูกอ่ะมันมีพระหันธงชัยเหรอพี่
เนี่ยเพราะว่าถ้าพระหันธงชัยน่ะจะเป็นญาติเอ่อทางบ้านทางโค้งน่ะเขาจะแถบนี้เขาจะเยอะ
เฮ้อ พระหันธง เดี๋ยวนะขออนุญาตนะพี่
ค่ะ
เขาเป็นเขาเป็นใครอ่ะอันเนี้ยเร็ว
อันอันนี้ก็คือจะเป็นแม่ของเพื่อนหนู
หรออู้ เขาอายุประมาณเท่าไหร่ละ
อันนี้แม่แม่จะอายุอยู่ประมาณประมาณเกือบจะเข้าห้าสิบ
อืม
แต่ว่าเขาก็ต้องไปถามแม่เขาอีกคนนึงอ่ะเพราะว่ามันมีผู้เฒ่าผู้แก่อยู่บ้าน
อืม ได้เราเราพอจะติดต่อเขาได้ไหมพี่ สวัสดีครับแม่ซับทวี
ค่ะ
เมนะครับจากเพจอีเต้ยอีจันครับแม่
จ้าว่าไง
จ้าเป็นเป็นรายการตามหาคนจ้ะแม่จ๋า พอดีมีลูกสาวอ่ะเขาอยากจะตามหาแม่ข้อมูลอ่ะเขามีแค่ว่าแม่เขาเนี่ยเคยเป็นนางเอกหมอลำอยู่ที่วานอนเมื่อสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยจ้ะแม่
ว่ามา
แล้วก็
ใช่
แล้วก็ตาเขาเนี่ยเป็นเจ้าของหรือเป็นหัวหน้าคณะหมอลำวงเดียวในวานอนอะไรเงี้ยอันนี้ข้อมูลที่ได้มานะแม่
ใช่ใช่นี่นี่ คนที่เป็นหมอลำก็คือยายเกียงแม่ของแม่เนี่ย
เดี๋ยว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 แม่อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ่าในใบเกิดของลูกเขามีข้อมูลชื่อมารดาแค่ว่าเรืองแจ้งพระหันตะธงชัย
ใช่ใช่เรื่องแจ้งนะเขาเป็น
อุ้ย อุ้ย ขนลุกขนลุกเดี๋ยวแม่จ๋าแม่อยู่ไหนแม่ไปหาแม่ได้ไหม
ก็อยู่บ้านดอนสวรรค์ทางโค้ง
บ้านดอนสวรรค์ทาง
เดี๋ยวอ้อมพาไปก็ได้อ้อมรู้จักบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่อ้อมพาไปได้ไหมแม่ขออนุญาตเข้าไปหาแม่จ้ะ
ได้แม่อยู่บ้าน
อุ้ยพี่อ้อมเฮ้ยขอบคุณนะ
เจอ
เมื่อกี้หันไปไหว้ศาลเจ้าปู่อ่ะอุ้ย เดี๋ยวไปไหว้สักหน่อยพี่อ้อมเดี๋ยวพี่อ้อมนำไปหน่อยนะเดี๋ยวขอไหว้เจ้าปู่แป๊บนึง อุ้ย ว่าวเป็นเล่นได้ดิขนลุกได้นี่
เริ่มเห็นเขาปาฏิหาริย์เมื่อปลายสายที่พี่อ้อมติดต่อให้เป็นญาติของแม่เรืองแจ้งบุคคลที่เราตามหาพอดีแล้วค่ะแต่คำตอบของแม่จะยอมรับลูกสาวไหมต้องไปลุ้นเอาข้างหน้านะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่ซับแม่เจียงแม่เจียงเป็น
คนเด้อปีคนเด้อ
เฮ้ยกินอย่างนี่กินได้บ่
บอกไปซิ่วมาแม่แซ่บ
เฮ้ย
เป็นแม่เจียงเป็นพี่สะใภ้
ออกทีวีเด้อ จ้าโอเคบ่โอเค
หัวจังหน่อยแล้ว
เอาฟังไหน
ออกโทรทัศน์คุณว่านี่
โอ้ยออกไปออกรายการกูเนาะเอ้ย
ใส่ใส่หวีมาหวี
แน่หวีหัวกันหวีหัวกัน
วีวีไอเบเลยวีอยู่ข้างจ้างนั่นน่ะ
มีลูกสาวเขาเนี่ยตอนนี้อายุประมาณสี่สิบต้นๆชื่อพี่ปุ้มชื่อเล่นนะพี่ปุ้มเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากตามหาคุณแม่ แต่เขาไม่มีข้อมูลอะไรเลยนอกจากที่ว่าพ่อเขาเคยเล่าให้ฟังแม่จริงๆของพี่ปุ้มเนี่ยเป็นนางเอกหมอลำอยู่ที่วานอนนิวาสแล้วก็พ่อของแม่เขาก็คือคุณตาเนี่ยน่าจะเหมือนเป็นหัวหน้าวง
หัวหน้าวง
หัวหน้าวงหมอลำในวานอน
แก้วพระหันธงไซ
โจ้ติ
เป็นปู
มันมาถูกบ่ถูก อีหลี
ย่ายนี่เป็นพี่สะใภ้ของเรื่องแกล้ง
แม่เขาเนี่ยชื่อเรืองแจ้งพระหันตะหรอในในใบเกิดเนี่ยมันเขียนว่าเรืองแจ้งพระหันตะธงชัย
เนี่ยมันมันผิดกันตัวนี้กับลั่งตัวกับผิดผู้หนึงเอาตัวล่อใส่ผู้หนึงเอาตัวนั้นมันกำกันมันผิด แต่ว่าย่ายนี่คือบ่เคยหูจักว่าเรามีลูกสาวอยู่ใส่
หูพอ
เราคือบ่เว้าให้ฟังเพิ่นกับมาแต่งงานเพิ่นกับมีลูกชายอยู่สองคนแต่ว่ากับมาตายผู้หนึงนี่อยู่บ้านป้าติ๋วนี่
แม่เราจะทำยังไงถึงจะโทรหาแม่เรืองแจ้ง
โอ้ยก็ได้แหละติดต่อไปหาลูกสาวอีอยู่กรุงเทพมันก็ให้เลข
ไม่ใช่เบอร์เบอร์แม่เรืองแจ้งบ่มี
อีลูกอีที่สามได้นางกินเขาโทรหา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใช่เบอร์แม่เรืองแจ้งไหมครับ
ใช่ครับ
เมย์นะครับจากเพจอีเต้ยอีจันครับแม่
ครับ
พอดีอ่าทางเพจทำรายการเกี่ยวกับตามหาคนที่พลัดพรากจากกันครับแม่เรืองแจ้ง
ครับ
ครับแล้วทีเนี้ยมีลูกสาวผู้หญิงคนนึงดีกว่าเขาชื่อเล่นชื่อปุ้มเขาติดต่อรายการมาว่าอยากจะตามหาคุณแม่
เขาอายุประมาณเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้น่าจะสี่สอง สี่สามประมาณนี้นะ
อ๋องั้นไม่ใช่แล้วแหละ
หืมทำไมอะแม่
แล้ว
เท่าไหร่นะ
ถ้าประมาณสักสี่สิบหก สี่สิบเจ็ดอย่างนี้ก็น่า
เดี๋ยวนะแม่ขอขอขอเช็คข้อมูลอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งพ่อ
กัน
พ่อเขาเนี่ยเป็นเป็นเจ้าหน้าที่ตู้เสบียงรถไฟน่ะ
อ๋อ ถ้าพ่อเขาอยู่ตู้เสบียงรถไฟนามสกุลเขาอะไร
อ่าตอนนี้เขาใช้นามสกุลทับทิม
อ๋อ
ถูกถูกต้องไหมแม่
ถูกต้องแต่ชื่อแม่ไม่รู้จักเพราะว่าเขาไปอยู่กับพ่อเขาตั้งแต่เดือนกว่าๆ
แม่งั้นเออเป็นไปได้ไหมที่ที่เมย์จะทีมงานจะขอเข้าไปพูดคุยกับแม่จ๋า
ก็ต้องมาเจอที่บ้านนี่แหละไม่เป็นไรแม่ไม่มีอะไรปิดบังหรอก
คราวนี้มันเขาตัดสินตรงที่ว่า จะเอาลูกหรือจะเอาแม่เขาก็เอาลูกแล้วเขารักลูกเนาะ ไม่อยากจะพูดให้ใครรู้ นี่เพิ่งจะมาเปิดวันแรก
เผื่ออย่างเงี้ยเหรอแอบอธิษฐานในใจอย่างเงี้ยเหรอแม่
ความลับไม่มีในโลกไงปาฏิหาริย์มันมีจริง
ปาฏิหาริย์แห่งรัก เพลงฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น